สุนัขตัวนี้เฝ้ารอเจ้าของมานานถึง2 ปีแต่เขาไม่เคยกลับมา วันหนึ่งเจ้าของต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น และไม่สามารถพามันไปด้วยได้ เขาหลอกล่อมันด้วยการโยนลูกบอลที่มันชอบที่สุดให้วิ่งตาม ขณะที่มันกำลังไล่ตามลูกบอลเขาก็รีบขึ้นเครื่องบินทันที เมื่อสุนัขเห็นเจ้าของกำลังจากไป มันก็รีบวิ่งตามไปที่เครื่องบิน ผู้โดยสารหลายคนสังเกตเห็นมัน แต่เจ้าของไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง มันพยายามขวางทางเครื่องบินเพื่อให้มันหยุดแต่สุดท้ายเครื่องก็บินขึ้นไป ต่อมาเจ้าหน้าที่สนามบินพยายามจับตัวมันและวางแผนจะกำจัดมัน พวกเขาสามารถจับตัวมันและขังไว้บนรถบัสได้สำเร็จ แต่มีเด็กชายคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและแอบขึ้นไปปล่อยมันออกมา มันรีบหนีกลับไปที่เดิมและเฝ้ารออยู่ตรงนั้นทุกวัน ทุกครั้งที่เครื่องบินลงจอดมันจะวิ่งไปดูหวังว่าเจ้าของจะกลับมา เจ้าหน้าที่สนามบินคนหนึ่งสงสารมันและสร้างที่พักเล็กๆให้ใกล้รันเวย์ เด็กชายคนนั้นก็เริ่มมาดูแลมันเช่นกัน จนกระทั่งวันหนึ่งเจ้าของของมันกลับมาจริงๆ แต่คราวนี้มันไม่อยากไปกับเขาอีกแล้ว เมื่อเจ้าของพยายามพามันกลับบ้านมันกลับวิ่งไปหาเด็กชายแทน